Something exciting on this day.
ป่วยกายไม่เหมือนป่วยใจที่เหมือนกันคือเมื่อมีอาการป่วยก็ต้องรักษา ทุกวันนี้เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่าอาการป่วยใจหรือที่เรียกว่าอาการป่วยทางจิตนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดหรือน่าอายอะไร เพราะการศึกษาเพื่อทำความเข้าใจกับสภาพจิตใจของผู้คนร่วมสังคมของเรานั้นถือเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขและเข้าใจซึ่งกันและกันแต่กว่าที่สังคมไทยจะมาถึงวันนี้เราก็ขาดการทำความเข้าใจเพื่อนร่วมสังคมจนสูญเสียโอกาสที่จะเยียวยาความรู้สึกของผู้ที่ทุกข์ทรมานกับอาการป่วยทางจิตจำนวนมาก ทั้งที่ประเทศไทยเรามีความพยายามที่จะหาหนทางรักษาผู้ป่วยจิตเวชเหล่านี้มาร่วมร้อยปีแล้วเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง โดยพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชนับเป็นสถาบันการสอนและฝึกอบรมจิตแพทย์และพยาบาลจิตเวชแห่งแรกของราชอาณาจักรไทย เดิมเรียกว่าหลังคาแดงหรือโรงพยาบาลคลองสานเป็นโรงพยาบาลของรัฐก่อนนั้นประชาชนที่มารับการบำบัดรักษาส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยจิตเวชที่มีอาการทางจิตรุนแรงเรื้อรังฐานะยากจน ญาติที่ยากจนขัดสนมักจะทิ้งผู้ป่วยไว้ในโรงพยาบาลการดูแลผู้ป่วยให้มีคุณภาพที่ดีลำพังงบประมาณจากทางราชการอย่างเดียวไม่เพียงพอจึงได้ก่อตั้งมูลนิธิขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ชื่อมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา ต่อมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงเมตตารับมูลนิธิไว้ในพระราชูปถัมภ์ใช้ชื่อว่ามูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาในพระราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ บัดนี้ความรู้ความเข้าใจของสังคมต่อผู้ป่วยทางจิตเป็นที่แพร่หลาย ผู้ที่ประสบอาการป่วยก็ได้รับความเข้าใจและกำลังใจจากผู้คนรอบข้างว่านี่คืออาการป่วยที่สามารถรักษาให้หายได้ สถาบันการแพทย์ที่รักษาอาการทางจิตก็ได้เปิดให้บริการทั่วไปทั้งของภาครัฐและเอกชน อีกทั้งโรงพยาบาลสามัญทั่วไปก็ได้เปิดแผนกจิตเวชเพื่อให้บริการแก่ผู้ป่วยเหล่านี้ด้วยนับเป็นความหวังที่จะได้คืนบุคลากรคุณภาพสู่สังคมอีกครั้ง
On this day, sponsored by P T T.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
T.